ระบบไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
มันหลวมมันดังเนี่ย มันไม่เหมือนกับน้ำมันน้ำมันมันรั่วมันจะเลอะเทอะแต่พวกไฟฟ้ามันไม่มีการรั่วแต่ว่ามันมีการ หลวม น้ำมันเครื่องได้กิโลต้องถ่าย
อืม ครับ
แล้วทำไม power เนี่ยสี่ห้าปีไม่เคยถ่ายคุณปอร์เช่คุณเฟอร์รารี่นะ
ครับ
คุณเบลลี่คุณโรลส์รอยผมจะคิดราคาแบบไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเบนซ์เบิร์นเงี้ย
ครับ
คือทำเบนซ์ทุกวันนี้ทำแทบเหมือนกับญี่ปุ่นเลยอะพี่
คุณผู้ชมครับเรื่องของพวงมาลัย power หน้าที่ของพวงมาลัย power เนี่ยก็คือหน้าที่ในการผ่อนแรงนะครับวันนี้เรามาหาช่างมืออาชีพในช่วงช่างมืออาชีพที่จะมาแนะนำว่า หลักการปฏิบัติต่อพวงมาลัย power ที่จะทำไงให้อายุการใช้งานมันมีความยาวนานมากขึ้นหรือว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรถ้าหากมันมีอาการเตือนอาการเสียวันนี้เราไปกันที่ ดอนเมืองย่านดอนเมืองนะครับกับอู่ Power Service กับช่างชัย สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอรบกวนเวลาลูกค้าเยอะรถหลายคันนะครับทำธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับผมครับ ครับ
power เรื่องของปั๊มไม่มันยาวนานแค่ไหนครับ
ผมทำมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ นะตั้งแต่สมัยที่ดาวดินแดง คนที่ถ้าคนนั่นก็จะรู้จัก แต่นี้ดาวแดงเขาก็ปิดลงเมื่อสิ้นปีเพราะว่าเฮียเขา อายุมากแล้วก็เลยผมก็เริ่มเป็นคนที่สืบสืบต่อ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีช่างงานนู้นก็มีช่างสองคนที่จะสานต่อเหมือนกัน ผมอยู่นี่หกหกปีแล้วครับหกเจ็ดปีแล้ว
หกปี รวมตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ลูกมือมาจนประกอบทำของตัวเองนี่ก็
เป็นลูกน้องเขาอยู่ยี่สิบกว่าปี
เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าระบบที่ทำมาพัฒนาการของมันของระบบ power ตั้งแต่แรงเยอะ
ครับ
หนักๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่ไม่รวมระบบไฟฟ้า
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
พัฒนาการมันเป็นยังไงมาบ้างครับ
อ่าคือถ้าเป็นระบบเก่าๆเนี่ยความคงทนก็จะก็จะดีกว่ารุ่นใหม่ๆแต่ว่ารุ่นใหม่ๆเขาเอาแบบ
ครับ
ง่ายขึ้นนะครับชิ้นเดียว
อือฮึ
จบ แต่ว่าความทนมันจะสู้รุ่นเก่าไม่ได้ คือรุ่นเก่าที่เป็นระบบน้ำมันหรือเป็นระบบเป็นกระปุกกระปุกไม่ใช่แหลกเนี่ย
อืม อือฮึ ครับ
ก็จะอยู่ได้เป็นยี่สิบกว่าปี ถึงซีลถึงจะหมดสภาพ
อืม ครับ
แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ย ถ้าเป็นแหลก ก็ไม่เกิน สองสาม แสนโลก็จะรั่วยังไงก็รั่ว เพราะว่าซีลเนี่ยมันเจอความร้อนของเครื่องแล้วก็น้ำมันที่มันสะสมที่เรารถติดด้วยเงี้ย
อ๋อ ครับ
มันก็จะเสื่อมมันจะแข็งตัวแล้วจะเสื่อมไม่รีดไม่รีดน้ำมัน แต่พอจากนั้นมาก็มาเป็นพวกไฟฟ้า
อืม
พวกไฟฟ้านี่จะเป็นบูชพลาสติก บูชพลาสติกแล้วก็ใช้โอลิงรองข้างล่าง
ครับ
พอเราใช้ไปประมาณสักเกือบเกือบแสนหรือแสนกิโลโลเนี่ยมันก็ซุดซุดเสร็จมันก็จะเกิดการดัง ถามว่าดังอันตรายไหมไม่อันตรายผมบอกลูกค้าว่าถ้าไม่พร้อมทำก็ขับได้ไม่อันตรายแค่รำคาญ
อ๋อ อ๋อ
คือคนที่เขาไม่พร้อมจะทำนะ
ครับครับ
ก็แนะนำเขาไม่อันตรายพี่พี่จะไปเหนือไปใต้ไปภูไหนไปได้หมดไม่มีหลุด
อือฮึ
ดังแต่ไม่หลุด ลูกคนใช้ได้สบายใจ
อืม
แล้วอีกกรณีหนึ่งเวลา
อือฮึ
ไปทำช่วงล่าง
ครับ
คือช่างช่วงล่างทั่วไปเนี่ยเขาก็จะง่ายๆเนาะ เขาเปลี่ยนยางตัวเนี้ย
อ่าฮะ
แทนที่เขาจะใช้เข็มขัดรัด
ครับครับครับอ่าฮะ
อย่างนี้ที่เขาให้มาให้แต่ปัญหาเข็มขัดรัดที่ว่าเราต้องเครื่องมือไม่มีขายต้องมาสร้างเครื่องมือเองเพื่อจะทำให้มันเหมือนกับ
ครับ อ่าฮะ
อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
ครับครับอ่าฮะ
มันก็จะแข็งแรงมันจะแน่นกันน้ำ
ครับ
คือเหล็กพวกเนี้ยน้ำเข้าไป เหล็กมันเจอสนิมก็กัด แล้วเสียดสี
ครับ
ข้างหน้าข้างในมันเป็นพลาสติกเสียดสีบ่อยๆมันก็ หลวมก็เกิดการดัง
อ๋อ
จุดเสียหายแค่ตรงนี้
ครับ
แต่รุ่นใหม่ๆก็ประมาณแสนกว่าโลนี่ก็ ไปหมดแล้วล่ะ
ก็คือ คือ
ยังไงก็ต้องโอเวอร์ฮอน คือเอามาทำทำ ทำยังไงที่ว่าให้มันให้มันได้ทนขึ้นกว่าเก่าแค่นั้นครับ
อืม
คือให้ลูกค้าได้ใช้ยาวขึ้น
ยาวไปขึ้นไปอีก
ให้ก็ได้สบายใจ
คืออายุอายุเฉลี่ยของรุ่นใหม่ๆมันก็จะอยู่ที่ไหนหนึ่งแสนโล
แสนโล
เหมือนเหมือนระบบส่วนอื่นๆเครื่องยนต์พวกสายพาน
ใช่
timing ก็เปลี่ยนหนึ่งแสนโลอันนี้
ใช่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 
ระบบ power แล้วตัวได้ใหญ่ตัวปั๊มมันล่ะครับก็เหมือนกัน
ใช่ครับ ปั๊มปั๊มก็เหมือนกันแต่รุ่นตอนนี้ปั๊มเนี่ยมันมีตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วเพราะว่าเขาเป็นจะเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว
ครับ อืมอือฮึ
พอเป็นไฟฟ้าก็จะใช้เป็นกล่องกล่อง ซี พี ยู ควบคุม
อ่าฮะ อ่า
แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นพวก ปั๊ม power ที่เป็นปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกอยู่
ไฮดรอลิกแรงดันแรงดันอ๋อ
ครับ คือตัวนี้น้อยแล้วล่ะ ตอนนี้พูดง่ายๆคือรถเก๋งที่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
แทบไม่เหลือแล้วนี่ก็มีจอดรออยู่สองสามคันมีเฟดมี
จอดรอครับ
ซี โอ วี นี่ก็รอทำ
อ่าเนี่ย
ปกติไม่ดังครับ
เป็นไฟฟ้าแต่ถ้าตัวคืออันนี้ผมถามเป็นความรู้เผื่อคุณผู้ชมใช้เพราะว่าระบบที่ยังเป็นไฮดรอลิกแรงดันน้ำมันที่
ไฟฟ้า
high pressure สูงๆเนี่ยก็ยังมีอยู่ในตลาดเยอะ
ครับ มีอยู่มีอยู่
สองส่วนนี้ระหว่างไฟฟ้ากับตัวเนี้ยอันไหนดูแลได้ง่ายกว่ากัน
เอ่อคือจะการดูแล มันจะมันจะได้อย่างทีอย่างคือระบบไฟฟ้าเนี่ย
อายุ ครับ
มันหลวมมันดังเนี่ย มันไม่เหมือนกับน้ำมันน้ำมันมันรั่วมันจะเลอะเทอะ
ครับ
นะฮะแต่พวกไฟฟ้ามันไม่มีการรั่วแต่ว่ามันมีการ หลวมการไหลเนี่ยรถไม่เลอะเทอะ
อือฮึ อืม
แต่อย่างพวกน้ำมันมันจะมีสายแรงดันปั๊ม power แร็ค power เนี่ยมัน เลอะเทอะเลอะเลอะเลอะจอดที่บ้านก็จะเลอะตามพื้นเนี่ยมัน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 ได้อย่างเสียอย่าง
อ่า ครับ
แต่ความสะดวกคือ รุ่นใหม่ไฟฟ้าก็สะดวกอะนะ
ก็สะดวกขึ้น
สะดวกขึ้น
อืม
การมันดูแลรักษาก็ ไม่ไม่ต่างกันแต่ความถ้าความคงทนมันสู้น้ำมันไม่ได้สู้ไฮดรอลิกไม่ได้
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ไฮดรอลิกจะทนกว่า
ทนกว่า
แต่ความคมไฟฟ้าก็อาจจะ
ทีนี้เขา ความคม
ควบคุมเลี้ยวได้ดีกว่า
ความคมก็พอๆกัน
อืมจากประสบการณ์ช่างชัยอยู่มาเนี่ยปัญหาที่เข้ามาพบบ่อยที่สุด
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแหลกหลวมแหลกดังอะไรเนี่ย
ก็คือจะเป็นตัวตัวแหลกก็คือปัญหาที่เมื่อกี้ช่างชัยพูดยกตัวอย่างคือตัวยางหุ้ม
เออ ใช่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 
ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนขับลุยน้ำมันก็จะ
ใช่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 
เอ่อเรียกเป็นตัวก่อให้ปัญหานั้นเกิดง่ายขึ้น
ใช่ ใช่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 ครับเพราะว่ามันเสียดวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วเราเลี้ยวนะ
อ๋อ
แกนแกนเขาเรียกว่าเราเราแหลก
ครับ โดยสภาพอายุครับเผื่อคุณผู้ชมอยากจะรู้ สมมุติเป็นรถใหม่มาแล้วเนี่ยสภาพยางพวกยางหุ้มเพลาหุ้มแหลกเนี่ย
พวกพวกนี้จะจะเสียยาก จะเสียยาก
อายุเอาโดยสมมติใช้งานปกติทั่วๆไป
ผมว่าน่าจะเป็นสิบปีนะ
เป็นสิบปีระยะทางสัก
ใช่ ก็ประมาณแสนกว่าสองแสนเพราะว่าตอนนี้คนก็ไม่ค่อยได้ใช้รถเยอะเท่าไหร่อะนะครับบางทีก็จอดซะมากกว่า
แสนแสนกว่าโล <laughs> ครับ อ่าฮะ
แต่ถ้าใช้เยอะๆเนี่ยคุ้มนะ
อืม
คือคือซีลเนี่ยถ้าพ่นพวกน้ำมันเนี่ยมันมันมันอยู่
ครับ
ถ้าเป็นปีมันอยู่ได้ประมาณสิบปีขึ้น
ครับ
แต่ว่าถ้าวิ่งเนี่ยมันได้ประมาณสามแสนกว่าโล
อืม
มันมันไม่มีให้เลือกสองช็อต
ครับ
คือเราใช้เยอะ
ครับ
ได้กิโลปีสั้น
อืม
แต่เราใช้น้อยเนี่ย ได้ปีกิโลน้อย
อือฮึ
ปีมากแต่กิโลน้อยมันก็จะเสื่อมตามสภาพ
ครับ พฤติกรรมที่ทำให้มันเสียเร็วกว่าอายุ
อืมอันหนึ่งบ้านเราถนนขรุขระมันเยอะ
อ่ะ
พอกระแทกบ่อยๆอ่ะ
ครับ
มันก็เสียดสีก็จะเกิดการหลวม
ครับ
แค่นั้นเองแต่ถ้ารถทางเรียบไม่มีไม่มีผล
ไม่มีผล
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นเรื่องที่
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะถนนบ้านเราค่อนข้างจะเป็นโจทย์เป็นปัจจัยที่ทำให้ไอ้ตัวนี้อายุมันอาจจะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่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 ครับ
เสื่อมได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ
ขอให้ช่างชัยแนะนำคุณผู้ชมแล้วกันว่าเพราะว่าจากประสบการณ์ช่างชัยที่ผ่านเห็นระบบ พวงมาลัย power ตัวปั๊มที่มันมีโอกาสเสียแบบนี้ มีข้อแนะนำไหมครับว่า เจ้าของรถผู้ใช้รถรุ่นใหม่ๆทั้งทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงระบบไฟฟ้าด้วยเนี่ย
ครับ
ควรจะดูแลตัวเองยังไงเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานให้มันได้มากกว่าแสนโล
คือคือถ้าเป็นพวก ระบบน้ำมันนะเนาะให้สองปีให้ถ่ายน้ำมันครั้งหนึ่ง
ครับ อือฮึ
เพราะว่าจริงๆแล้วคนใหญ่คนส่วนใหญ่ทั่วไปอ่ะเขาจะไม่ค่อยถ่ายเพราะว่าน้ำมันไม่รั่วไม่ซึมแต่ว่ามันไม่มีไม่มีคุณภาพแล้ว
ครับ ครับ
มันนี่มันก็เป็นสารก็ไปเคลือบซีลให้มัน
ครับ
นุ่มลงหน่อยให้ดีหน่อยอย่างเงี้ยฮะให้มันยืดการอายุใช้งานมีสารเกาะหน่อย
ครับ
คือบางคันที่ใช้มาเป็น สิบยี่สิบปีไม่เคยถ่ายเนี่ย
อืม
น้ำน้ำมันไม่ได้หายแต่ว่ามันคือน้ำ
อือฮึ
แล้วทำไมบอกว่าอย่าง อย่างคนใช้รถ น้ำมันเครื่องได้กิโลต้องถ่าย
อืม ครับ
แล้วทำไม power เนี่ยสี่ห้าปีไม่เคยถ่ายก็ดำ
ครับ
มันก็ต้องถ่ายบ้างครับแต่มันค่อนข้างจะถ่ายยาก
อ่าฮะ
คือถ้าคนถ่ายไม่เป็นเนี่ย ปัญหามันตามมาคือว่าหนึ่งมันมีขี้ผงอยู่ตรงอยู่ตรงตรงรอสายอยู่แล้วแต่ถ้าเราถ้าไม่ไม่ถ่ายมันมันจะไม่ไหลพอเราถ่ายปุ๊บเนี่ยขี้ผงจะไปตันที่วาล์ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วจะเกิดปัญหา หนัก
ค่าใช้จ่ายสูงไหมครับในการสองปีมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power
ไม่ไม่ไม่แพงพี่
หลักร้อย
ก็หลักร้อยหลักร้อย
นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้จำนวนมากอะไร
ใช่ไหมใช้น้ำมันไม่ถึงลิตร
อ่ะฮะอ๋ออันนี้คือเรื่องของการ service ในเรื่องของน้ำมันเรื่องพฤติกรรมการขับมีข้อแนะนำไหมครับ
ใช่ใช่ ขับก็ไม่ไม่มีอะไรครับคือขับปกติพวกเรา
การหักโยกพวงมาลัย
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คือพวกนี้คือต้องบอกวิศวกรเขาออกแบบมาให้การใช้งาน มันก็รองรับอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าในฐานะผู้ใช้รถอาจจะต้องเข้าใจหลักการในการ service มันนิดนึงเรื่องของเหลว
ใช่ใช่
เพราะนั้นแล้วของเหลวเรื่องของน้ำมันเกียร์
ใช่
น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก ต่อไปเรื่องของน้ำมัน power มันก็มีความจำเป็น
ใช่ครับ
นะครับ การทำงานมาจนถึงวันนี้คิดว่าอะไรปัจจัยที่ทำให้ช่างชัยกับตัวอู่ Power Service อยู่มาจนถึงวันนี้แล้วก็มีลูกค้าเข้าออกเยอะแยะ
คือของผมเนี่ยคือการทำงานของผมเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นคือลูกค้าเข้ามาถามลูกค้าความต้องการลูกค้าคืออย่างเงี้ยรถฉันเป็นอย่างเงี้ยต้องการทำให้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทำได้ไหมโอเคเราทำได้เราก็เก็บตังค์ลูกค้าแต่เราทำไม่ได้ไม่จบเรายินดีไม่เก็บตังค์ลูกค้ามันจะสลึงเดียวทำเสร็จที่พอใจไหมโอเคพอใจพี่จ่ายตังค์ถ้าไม่พอใจไม่เป็นไรผมยินดีทำให้พี่ฟรี
ครับ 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 ก็คือจริงใจตรงไปตรงมา
ใช่ใช่ใช่คือของผมไม่ได้คิดแพงเวอร์
ครับ
ผมก็ทำอย่างพวกรถยุโรป
ครับ
คันสิบกว่าล้านผมก็ทำเหมือนไม่ต่างญี่ปุ่น
คือไม่ได้แบ่ง
ไม่ได้แบ่งเลยพี่
เราเอา
ใช่
มาตรฐาน <coughs> ในการบริการ
ใช่ใช่ใช่
เป็นหลัก
ใช่
อ๋อ ดีครับดีครับ
ผมไม่ได้คิดว่าโอ้คุณปอร์เช่คุณเฟอร์รารี่นะ
ครับ
คุณเบนลี่คุณโรลส์รอยผมจะคิดราคาแบบไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเบนซ์เบิร์นเงี้ย
ครับ
คือทำเบนซ์ทุกวันนี้ทำแทบเหมือนกับญี่ปุ่นเลยอะพี่คือทำแล้วผมการันตีให้ลูกค้าเลยคือถามว่าพี่ทำอย่างเงี้ยมันใช้นานแค่ไหนผมบอกกับพี่ซีลมันมีอายุใช้งาน
อืม ครับ
คือบอกเลยคืออย่างน้อยอ่ะก็เป็นสองแสนโลขึ้น
อือฮึ
แต่ถ้าพี่อยากได้มากพี่ขับมากปีมันก็ปีจะสั้นลง
ครับ
ก็อย่างนั้นมีมีแค่นั้นอ่ะคือยังไงไม่เกินสามแสนดีกว่า
อืม
แต่ต้องใช้เยอะๆนะครับ
ครับ
แต่ถ้าพี่จอดจอดแล้วมาใช้ซีลก็เสื่อมก่อนแล้วพี่
อ่าฮะ
ความสดของซีลอ่ะนะ
ครับครับ
มันก็มีอายุใช้งาน
อ่าฮะ
แค่นั้นเอง
อืมอืม โอเค ถือว่าวันนี้น่าจะคุณผู้ชมน่าจะได้ประโยชน์อะไรหลาย ๆ อย่าง จากในมุมมองของช่างมืออาชีพ วันนี้ช่างชัยได้มาให้ความรู้เรื่องของระบบ power นะครับ ระบบการควบคุม เพราะว่าถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน ถ้ารถเราเริ่มมีอะไรที่แจ้งเตือนเรื่องปัญหา หรืออะไรแล้วอาจจะโทรมาหาช่างชัยได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อของช่างชัยก็จะมีเพจอู่ Power Service
ได้ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
แล้วก็เบอร์โทรนะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าคุณผู้ชมสนใจที่จะมีมีสาขาอื่นอีกไหมไม่มีนะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
ไม่มีสาเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปเผื่อว่าคุณผู้ชมต้องการจะติดต่อโทรเข้ามาปรึกษาอะไรได้เนาะ
ครับ มีปรึกษาได้แล้วก็ให้ความความรู้ให้ได้ครับว่าจะจะทำยังไงรถฉันเสียอย่างเงี้ยมีวิธียังไงที่จะ
นะครับ อ่าฮะ
เอามาได้หรือจะขับกลับบ้านได้คือจะให้ให้คำแนะนำให้คำให้ให้ความรู้
นะครับ ครับ
นะครับ คือว่าบางทีพวกอย่างมันพวกมันรั่ว
ครับ
เงี้ยแล้วจะทำยังไงที่ว่าให้วัสดุมันเสียน้อยที่สุดก็จะมีการแนะนำว่าโอเคเป็นถ้าเป็นพวกน้ำมันก็จะใช้พวกน้ำมันเครื่องข้นๆ
อา ครับ อะฮะ
เติมเข้าไปเพื่อว่าใบตัวใบมีดของปั๊ม power เนี่ยมันจะไม่เป็นรอย
ครับ อืม
เรามาถึงเราเข้ามา service ตรงที่มันเสียหายเราจะไม่ต้องเพิ่มตังค์
ครับ อา
นะครับแค่นั้นเองบางคนก็บอกอุ้ยมันใส่ได้เหรอใส่ได้เพราะว่าพอมันข้นเนี่ยมันจะซับใบมีดเพื่อไม่มีมามามากวาดตรงที่เหล็กเหล็กที่เป็น port ที่เป็นตัวรีดน้ำมันอ่ะมันก็โรตารี่ไงครับ
ครับ อืม ครับผม อืม
มันก็จะช่วยลูกค้าได้อีกทางหนึ่ง
ครับ อืม
safe นะครับลูกค้าก็จะได้ขับมาได้คือถ้าใส่น้ำมัน
ครับ
power เนี่ยมันใส
ครับ
พอมันใสมันก็จะไหลออกเร็ว
อา
แต่พอมันเป็นน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันอะไรที่มันมันมันเหนียวขึ้นไปหน่อยเนี่ย
ครับ
มันจะออกช้าแล้วก็เราก็ขับได้ระยะไกลกว่า
อืม
นั่นเอง
ครับ ครับ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ชมนำไป
ครับ
กับรถของท่านได้นะครับอย่างที่บอกว่ามีข้อสงสัยอะไรเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดเอาไว้นะครับ
ครับ
เบอร์โทรที่ติดต่อกลับแต่ของช่างชัยก็อยู่เข้ามาในซอยสงประภา
ครับ ครับ
เข้าตรงข้างๆ
เลยเลยเลยซอยเก้ามาหน่อยนะครับครับ
อ่า นะฮะ เดี๋ยวดูมันมี มีหมุดปักหมุดตามเส้นทางได้ไม่ยากนะครับ
ครับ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  ครับ
แล้วก็ที่สำคัญการดูแลรถของเรานะครับ ทุกอย่างมันมีอายุการใช้งานนะครับ มันมีการเสื่อมสภาพทั้งพฤติกรรมการขับ
ใช่ครับ
และตามระยะเวลาการใช้งานนะครับ
ครับ
อย่างที่ช่างชัยได้เกริ่นตั้งแต่แรกแล้วว่า เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่มันก็เป็นไปตามอายุ ซึ่ง ซึ่งไม่ได้บอกใครผิดใครถูกนะครับ ตามอายุการใช้งานของอุปกรณ์ในที่ทำมากับรถยนต์นั่นคือ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หลักๆแสนเนี่ยมันก็เริ่มไปแล้ว ทีนี้หน้าที่ของเราที่จะให้รถอยู่กับเราไม่ไปเสียระหว่างทาง ไม่ไปสร้างปัญหาก็คือดูแลสังเกตอาการถ้าไม่มีอะไรก็โทรมาปรึกษาช่างได้นะครับ
อากาศ
วันนี้ต้องขอบคุณช่างชัยที่มาให้ความรู้
ครับ
ในอนาคตเดี๋ยวอาจจะมีประเด็นปัญหาอะไร อาจจะต้องเข้ามาปรึกษาช่างชัยเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม กับเรื่องรถเรื่องเล็กอีกทีนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณช่างชัยมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากคุณผู้ชมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์และที่สำคัญกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเราได้ทุกๆสัปดาห์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตามเรื่องรถเรื่องเล็กนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ